สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปชมไส้หวานนมนะครับนี่เลย น่าทานไหมให้ดูมุมต่างๆ ไส้หวานนมแผ่นละ20 บาทนะครับ ลูกค้าสั่ง เราแถมนมเนยไปให้เหมือนเดิม นี่เลยจ้ะไส้หวานนม เราก็จะทาเนยใส่ไส้หวานแล้วก็ใส่นมนะครับ ทาเนย ทานม แล้วก็ใส่ไส้หวานแล้วก็ราดด้วยนม ข้นอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นหวานฉ่ำๆหวานยั่วๆไปเลยจ้ะ ให้ดูเลยนะจ๊ะว่า เป็นอย่างไรบ้าง นี่เลยจ้ะ นมเดือดๆด้วยความร้อนฉ่ำๆไปเลย นี่เลยจ้า น่าทานไหมแผ่นละ20 บาท ไว้พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ